เมนูเย็นนี้จะทำอะไรกินดีคะ
อ๋อ น่าจะเป็นผัดเผ็ดเป็ด เพราะว่าเรามีอกเป็ดอยู่ในฟรีซนะครับ วันนี้ก็เอาของในฟรีซมาทำแต่ก่อนอื่นเราก็ต้องไป
อ๋อ
หาผักสมุนไพรหรือว่าเครื่องเทศรอบๆบ้านเราก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปผัดเผ็ดกันนะครับ อันดับแรกเลย เราต้องมา ขาดไม่ได้นะครับ ถ้าผัดเป็ดต้องใส่มะกรูดเพื่อ การกลิ่นคาวของเป็ดนะครับ
ยอดอ่อนกำลังดีเลยนะ
สวยเลยนะครับมาแล้ว เราก็เก็บใบอ่อนๆนะครับ เวลาเคี้ยวเราก็จะเคี้ยวได้ง่ายแล้วก็อร่อยด้วยครับ ใบมะกรูดนะครับ อันดับสอง พอดีช่วงนี้ พริกไทยเริ่ม มีเมล็ดแล้วนะครับ ธรรมดาบางช่วงก็ไม่ค่อยมีเมล็ด แต่ช่วงนี้มีเมล็ดเห็นไหมครับ ของคุณพ่อปลูกไว้นะครับ
อืม
เราก็แอบจิกมาทำ ผัดเผ็ดนะครับ นี่กำลังดีนะครับ อ่อนๆอย่างนี้นะครับ นี่เลยครับ เห็นไหมครับ
ไหนพ่อโชว์หน่อยสิ
กำ ลังอ่อนอยู่เลยนะครับอย่าให้แก่มาก
อืม
ถ้าแก่มากก็จะเคี้ยวไม่ค่อยออกนะครับเราได้สองอย่างนะครับ
มีอะไรอีก
อย่างที่สามที่ขาดไม่ได้เลยก็ เป็นกระชายนะครับ กระชายก็เพิ่มความเผ็ดร้อนแล้วก็ เราจะใส่กะเพรานิดนึงเพื่อให้กลิ่นหอมนะครับเดี๋ยวไปดูกระชายเลยพอดีมีอยู่ในกระถางที่ปลูกเอาไว้
กระชายอยู่ในนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้ก็ปลูกในกระถางนะครับ ก็นานๆใช้ทีก็ปลูกไม่เยอะนะครับ
ไหนดูกระชายหน่อย
นี่เราขุดมาแล้ว นี่นะครับ
ต้นเล็กๆนะแต่มี
ธรรมดาหน้านี้ก็จะมันก็จะทิ้งใบแล้วนะครับ แต่เรารดน้ำทุกวันมันไม่ทิ้ง ก็ได้มานิดหน่อยนะครับ นี่ครับกะเพราครับที่เหลือกะเพรานะครับ ก็มีหลายต้นนะครับ แต่ส่วนใหญ่โดนหนอนกินเยอะนะครับ มีต้นนี้ก็ยอดสวยนะครับ เราก็เก็บกะเพราแต่เราใส่ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าใส่แค่เอากลิ่นหอม ถ้าใส่เยอะก็เดี๋ยวจะกลายเป็นผัดกะเพรานะครับ ยิ่งใส่ดอกมันด้วยเนี่ย ในดอกเนี่ยก็จะมีน้ำมันระเหยนะครับ จะหอมมากนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็เอาวัตถุดิบที่เราได้มา เด็ดนะครับ หรือว่าซอยถ้าเป็นกระชายก็ซอยบางๆนะครับ พริกไทยก็เอาให้เหลือแต่เมล็ดนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดซอยบางที่สุดเราจะกินได้ด้วยหมดเลยครับ แล้วก็ใบกะเพรา วันนี้มีกะเพราสีแดงด้วยสีเขียวด้วยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ เป็ดนะครับ วันนี้เราซื้ออกเป็ดมา ก็สะดวกนะครับ ไม่ต้องเลาะก้างนะครับ เป็นเนื้อล้วนๆนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาผัด เป็ดกันนะครับ น่ากินมากนะครับ จะเอาไปย่างก็อร่อยนะครับ ครับผมก็เริ่มผัดเป็ดแล้วนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันไปนิดนึง เดี๋ยวน้ำมันในเป็ดก็จะมีอีกนะครับ ในหนังเป็ดเราจะใส่เยอะนะครับ น้ำมัน จากนั้นเราก็ใส่พริกแกง ผัดเผ็ดนะครับพริกแกงเป็นพริกแกงใต้นะฮะ รสชาติได้ ก็ใส่เยอะๆครับจะได้ เข้มข้นนะครับ ตามด้วยกะปินิดนึงนะครับ ก็ผัดให้เครื่องหอมนะครับ เริ่มไหม้แล้วก็เติมน้ำนิดนึงครับ หลังจาก พริกแกงหอมแล้วเราก็ใส่เนื้อเป็ดไปเลยนะครับ วันนี้2ชิ้นก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ ในเป็ดก็จะมีหนังเป็ดด้วยนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับให้พริกแกงไปทั่วเป็ดนะครับ ก็เริ่มหอมแล้วนะครับ พอเนื้อเป็ดเริ่มสุกแล้วก็ปรุงรสชาตินะครับปรุงตามที่เราชอบนะครับ ปรุงแล้วก็คนดูลองเช็คดูนะครับว่าเนื้อเป็ดสุกหรือยังนะครับเริ่มสุกนะครับเราก็ใส่เครื่องปรุงที่เราหามานะครับเริ่มจากกระชายก่อนเลยนะครับให้หอม ใส่อันที่ค่อนข้างที่จะสุกยากก่อนนะครับเครื่องปรุง ใบมะกรูดก็ใส่เลยก็ได้นะครับหรือว่าจะใส่ทีหลังก็ได้นะครับแต่ผมจะใส่เลย ได้หอมนะครับมันได้ เริ่มมีกลิ่นใบมะกรูดแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ พริกไทยเลยนะครับพริกไทยก็สุกยากด้วยนะครับ ส่วนกะเพราเราไว้ทีหลังนะครับเพราะมันเหี่ยวง่าย ก็คนให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นก็ชิมรสนะครับ ได้เลยครับเติมน้ำตาลนิดนึง แล้วก็มี <coughs> เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับในการผัดเผ็ดถ้าเกิด กลิ่นเครื่องแกงมันฉุนเกินไปหรือว่ามันไม่ smooth เราทำให้มันนัวได้โดยการบีบมะนาวสักฝาหนึ่งนะครับใส่เข้าไปนะครับมันก็ทำให้รสกลมกล่อมขึ้นครับ
Wow.
แต่อย่าบีบมากนะครับไม่นั้นมันจะออกรสเปรี้ยว นี่ก็เริ่มสุกแล้วนะครับเราจะให้มีน้ำขลุกขลิกนะครับ จะไม่แห้งจัดนะครับครั้งนี้ ก็ใส่กะเพราได้เลยฟ้า นะครับ โอเคใบกะเพรา ก็เสร็จแล้วนะครับ